สวัสดีครับเพื่อนๆ ในหลาย ๆ สถานการณ์นะครับเราก็ต้องใช้ความมั่นใจในตัวเองใช่ไหมครับ ความมั่นใจในตัวเองครับมันสำคัญมากกับหลาย ๆ อย่างที่เราทำเพราะถ้าเกิดว่าเราทำอะไรด้วยความมั่นใจอะมันก็เหมือนกับ 50%ของสิ่งสิ่งนั้นอะทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ช่วงพลอยู่ม.2 ตอนที่พลมี first crush มีความรักครั้งแรกครับ แล้วพลยังจำได้ตอนนั้นอยู่เลยที่แบบคุยกับคนที่พลชอบผ่าน High Five ผ่าน MSN ใช่ไหม MSN แล้วก็แบบ BB ครับ ก็นั่งแบบคุยกับเขาทั้งวันทั้งคืน แล้วในวันนี้ครับพลก็เลยอยากที่จะมาแชร์เคล็ดลับง่าย ๆ 4 วิธีนะครับเพื่อให้เพื่อนๆ มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นครับ แล้วทำไมเราถึงต้องมีความมั่นใจในตัวเองด้วยล่ะครับ มันก็มี research study อันนึงของมหาวิทยาลัย Stanford นะครับ ใน research study เนี้ยเขาก็บอกว่า first impression อ่ะมันมาจาก 3 อย่างหลักๆ ก็คือ strength capability แล้วก็ trust strength ในที่นี้ครับก็คือความมั่นใจในตัวเองหรือว่าความแข็งแกร่ง ความที่เรามี power มีพลังครับ แล้วก็อย่างที่ 2 คือ capability หรือว่าความสามารถ แล้วก็อย่างที่ 3 ก็คือ trust ความที่เราสามารถที่จะให้ความไว้วางใจ ให้ความเชื่อมั่นกับคนคนนั้นได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นความมั่นใจในตัวเองครับมันมีผลต่อการสร้าง first impression ที่ดีเป็นอย่างมากเลยนะครับ ความสำคัญอย่างที่ 2 ของความมั่นใจในตัวเองก็คือเวลาที่เราไปสัมภาษณ์งานนะครับเราก็ควรที่จะแสดงตัวเองด้วยความมั่นใจใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การที่คนที่สัมภาษณ์เราอยู่จะแบบรับเราเข้าทำงาน แล้วก็เวลาที่ present งานหรือว่า present ให้กับเพื่อนฟังเกี่ยวกับไอเดียหรือว่าอะไรคอนเซปต์อะไรก็ตามครับเราก็ควรที่จะมั่นใจในตัวเอง เพื่อที่จะทำให้คนที่กำลังฟังเราอยู่เชื่อมั่นในตัวเรา แล้วก็เชื่อในสิ่งที่เรากำลังจะขายให้กับเขาครับ เทคนิคอย่างแรกที่จะช่วยให้ you มั่นใจตัวเองมากขึ้นนะครับก็คือการแก้ posture ของตัวเองครับ posture ในที่นี้ก็คือหมายความว่าบุคลิกของตัวเองครับว่า you นั่งหลังตรงหรือเปล่าอกยืดขึ้นมาไหมหรือว่า you นั่งหลังค่อมแบบนี้ครับมันก็มีผลต่อความมั่นใจในตัวเองของ you ครับใน chapter แรกของหนังสือ The 12 Rules for Life เขียนโดย Dr. Jordan Peterson นะครับมันก็มีชื่อว่า Stand Up Straight with the Shoulders Back เขาก็พาไปดูไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของ lobsters นะครับ lobsters มันเป็นสัตว์ที่อยู่ใต้น้ำเมื่อมันอยู่ใต้น้ำครับมันก็จะมี predators หลายอย่างเลยทั้งปลาทั้งปลาฉลามงู stingrays อะไรก็ว่าไปนะครับเพราะฉะนั้น lobsters อะครับมันก็จะพยายามที่จะหาบ้านใน location ที่มันดีที่มันปลอดภัย ก็อาจจะเป็นแบบรูหรือว่าซอกหิน โคนหินอะไรต่างๆครับ location ที่มันดีครับส่วนมากแล้วมันก็จะหายากพอมันหายากครับ lobster มันก็จะมีการแข่งขันแย่งพื้นที่แย่งบ้านกันนะครับสมมุติว่ามี lobster ตัวหนึ่งมาเจอ lobster อีกตัวหนึ่งที่มันมีบ้านที่แบบโอ้ดูหรูหราดูแบบปลอดภัยดีครับมันก็จะต่อสู้กับ lobster ตัวนั้น แล้ว lobster ตัวที่ต่อสู้แล้วแพ้ครับเขาก็จะต้องไปหาบ้านใหม่ ทีนี้นักวิทยาศาสตร์เขาก็เริ่มศึกษา neurochemistry ของ lobster ตัวที่ต่อสู้ชนะกับ lobster ตัวที่ต่อสู้แพ้ นักวิทยาศาสตร์เขาค้นพบว่า lobster ตัวที่ต่อสู้ชนะเรื่อยๆครับเขาจะมีปริมาณ serotonin มากกว่า octopamine ส่วน lobster ตัวที่ต่อสู้แล้วแพ้เรื่อยๆครับมันก็จะมีปริมาณ octopamine น้อยกว่า serotonin คำถามคือ serotonin มีความสำคัญยังไง serotonin อ่ะมันช่วย regulate posture หรือว่าสรีระแล้วก็บุคลิกของเราครับ ยกตัวอย่างเช่น lobster ที่มีปริมาณ serotonin สูงครับเขาก็จะยืนตัวตรง แล้วก็เอากรามของเขาอ่ะชี้ไปข้างหน้า ส่วน lobster ตัวที่ต่อสู้แพ้มาตลอดนะครับเขาก็จะมีบุคลิกที่เอาไหล่หด แล้วก็ไม่ค่อยแบบยืนตัวตรง แล้วก็ยื่น claws มันออกมาครับ so ปริมาณของ serotonin นะครับมันมี correlation มันมีผลต่อบุคลิกภาพของเรา เพราะฉะนั้น key takeaway ของเทคนิคนี้ก็คือ you ควรที่จะเช็คบุคลิกของตัวเองว่า you กำลังยืนหลังค่อม ตัวงออยู่หรือเปล่า หรือว่ายืนตัวตรงครับ เพราะว่ามันมีผลต่อเคมีในสมองของเรา เทคนิคอย่างที่2นะครับก็คือ visualization technique หรือว่าการจินตนาการภาพหรือว่าเหตุการณ์ในหัว visualization technique เป็นเทคนิคที่ NLP ชอบสอนครับ NLP ย่อมาจาก Neuro Linguistic Programming ในเวลาที่เรา visualize ตัวเองครับมันก็เป็นการที่เราจินตนาการถึงภาพ หรือว่าเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอดีต หรือว่ายังไม่เกิดขึ้น ในขั้นตอนนี้ครับพลก็อยากให้เพื่อนๆนึกย้อนถึงเหตุการณ์ตอนที่เพื่อนๆรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากๆ ถ้าตีเป็นตัวเลขก็อาจจะเป็นแบบมั่นใจในตัวเอง 10/10 สำหรับพลแล้วครับพลชอบนึกถึงตอนที่พลสอบผ่านประมาณช่วงม.4 ครับพลก็เป็นคนที่เรียนหนังสือไม่เก่งเลย ก็แบบสอบตกมาตลอด จนกระทั่งวันหนึ่งครับพลก็ได้รับจดหมายส่งมาที่บ้านจากคุณครูใหญ่ครับในจดหมายนั้นเขาก็เขียนไว้ว่าถ้าเกิดว่าพลไม่รีบพัฒนาตัวเองแล้วก็สอบให้มันผ่านสักวิชาหนึ่งครับพลก็จะโดนไล่ออกจากโรงเรียน แล้วตอนนั้นที่ป๊าเปิดอ่านจดหมายนั้นนะครับเขาก็โกรธพลมากๆครับพลจำได้เลยว่าพลโดนไม้เรียวตีฟาดไปตั้งแบบ10กว่าครั้ง so ตอนประมาณปลายม.4 ตอนที่พลกำลังสอบ final ครับพลก็เก็บตัวอยู่ในห้องคนเดียว แล้วก็แบบพยายามตั้งใจอ่านหนังสือ แล้วพลก็ไม่ออกไปเล่นเกมกับเพื่อนเลย จนกระทั่งพอพลสอบเสร็จ แล้วพลก็แบบลุ้นตอนที่คุณครูตรวจข้อสอบเสร็จแล้วครับกระทั่งพลเจอว่าแบบเออพลสอบผ่านนะได้ประมาณ 65%ซึ่ง 65%มันก็ไม่ได้เป็นคะแนนที่แบบดีเวอร์วังอะไรใช่ไหมครับแต่อย่างน้อยพลผ่าน so ตอนนั้นพลจำได้ว่าพลรู้สึกมั่นใจในตัวเอง แล้วก็รู้สึกแบบมีความสุขรู้สึก happy มากๆครับแล้วเมื่อไหร่ตอนที่พลจินตนาการตัวเองกลับไปเปิดคะแนนตอนที่คุณครูตรวจข้อสอบพลเสร็จอะพลก็จะรู้สึก happy แล้วก็รู้สึกมั่นใจในตัวเอง so ก่อนที่พลจะต้องไปพูดหรือว่า present งานอะไรครับอาจจะเป็นคุยกับลูกค้าหรือว่าพูดหน้าห้องครับพลก็จะพยายามจินตนาการเหตุการณ์นั้นที่เกิดขึ้นในสมัยก่อนในอดีตครับสำหรับเพื่อนๆอาจจะเป็นเหตุการณ์ในอดีตที่เพื่อนๆประสบความสำเร็จแล้วก็รู้สึกมั่นใจในตัวเองมากๆครับก็พยายามนึกถึงเหตุการณ์นั้นอ๋ออีกเหตุการณ์หนึ่งที่พลชอบใช้ก็คือตอนช่วงพลอยู่ม.2 ตอนที่พล มี first crush มีความรักครั้งแรกครับ แล้วพลยังจำได้ตอนนั้นอยู่เลยที่แบบคุยกับคนที่พลชอบผ่าน High Five ผ่าน MSN ใช่ไหม MSN แล้วก็แบบ BB ครับ ก็นั่งแบบคุยกับเขาทั้งวันทั้งคืน ตอนหลังเลิกเรียนมาก็จะเปิดคอมแล้วก็นั่งแชทกับเขา จนกระทั่งวันหนึ่งครับพลก็แบบบอกเขาไปว่าแบบเออพลแอบชอบเขาอยู่นะ แล้วพลก็ไม่รู้ว่าแบบเขาจะตอบกลับมายังไง แล้ววันรุ่งขึ้นนะครับเขาก็แบบตอบกลับมาว่าเออเขาก็ชอบพลเหมือนกัน so ตอนนั้นที่เขาตอบกลับมาหาพลว่าเออเขาก็ชอบพลเหมือนกัน so อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งที่พลชอบแบบนึกย้อนกลับไปถึง เมื่อพลจะต้องใช้ความมั่นใจในตัวเองทำอะไรบางอย่าง ส่วนเทคนิคอย่างที่ 3 ในการเพิ่มความมั่นใจในตัวเองนะครับก็คือการเรียนรู้วิธีการป้องกันตัว เวลาที่ร่างกายของเราแข็งแรง เรารู้เทคนิคในการที่จะแบบ defend ตัวเอง เมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรร้ายๆครับมันเป็นการแบบ boost confidence ของตัวเองอย่างหนึ่งเลยนะครับคือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังไม่ได้ลองเพื่อนๆก็คงจะคิดว่าแบบเออพลเพ้อเจ้อแต่ว่าพลอยากให้เพื่อนๆลองไป take self defense class ก็ได้ เป็นมวยไทยก็ได้จูจิตสุก็ได้อะไรก็ได้ พอ you เริ่มค่อยๆ เรียนรู้ทักษะในการป้องกันตัวเองครับพลกล้าการันตีเลยว่า you จะแบบมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น กล้าที่จะแบบไปคุยกับคน กล้าที่จะทำนู่นทำนี่แล้วก็มี energy มากขึ้นด้วยครับ เมื่อประมาณปีที่แล้วตอนที่พลเตะฟุตบอลแล้วขาหักอะครับพลก็ต้องใช้ไม้เท้าเดิน แล้วก็มีแบบเหมือนมีเฝือกพันขาตลอดเวลาครับ ซึ่งตอนนั้นอ่ะมันทำให้พลรู้สึกโคตร vulnerable เลยทำให้พลรู้สึกว่าพลแบบช่วยตัวเองไม่ได้ครับ พอพลช่วยตัวเองไม่ได้ครับ มันก็ทำให้พลรู้สึกว่าแบบเออพลอ่อนแอจังเลยวะ แล้วตอนนั้นความมั่นใจของพลอ่ะมันก็ drop ลงไปด้วยนะครับ so เหตุการณ์ตอนนั้นอ่ะมันก็ทำให้พลรู้เลยว่าสภาพร่างกายของเราอ่ะมันมีผลกระทบต่อความรู้สึกของเราด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าร่างกายของเราไม่แข็งแรง เราไม่สามารถที่จะช่วยตัวเอง หรือว่า defend ป้องกันตัวเองได้กระฉับกระเฉงอ่ะมันก็มีผลต่ออารมณ์แล้วก็ mood ของเรา เวลาที่ you เรียนรู้ทักษะการป้องกันตัวครับ มันจะช่วยทำให้ you manage ความกลัวของ you เพราะว่าเวลาที่เราไปเรียน self defense การต่อสู้ป้องกันตัวครับ ในสถานการณ์ที่แบบแย่ๆครับ you จะรู้วิธีการ handle กับ situation พวกนั้นได้ แล้วเวลาที่ you เรียนรู้การป้องกันตัวไปเรื่อยๆครับ มันก็จะเพิ่มความมั่นใจในตัวเองในการที่ you จะกล้าที่จะ stand up for yourself กล้า back up ตัวเองครับ มาถึงเทคนิคอย่างสุดท้ายนะครับก็คือการอ่านหนังสือให้มากขึ้น มันอาจจะฟังดูไร้สาระนะครับว่าทำไมแบบการอ่านหนังสือมันถึงมีผลต่อความมั่นใจในตัวเองของเราด้วย แต่ว่าการอ่านมันคือ the fundamental of learning หรือว่าเป็นพื้นฐานของการเรียนรู้ แล้วมันก็ไม่มีคนฉลาดบนโลกนี้ที่ไม่อ่านหนังสือเลยครับ การอ่านครับมันจะช่วยทำให้ you กล้าพูดกับคนมากขึ้น เพราะว่า you มีความรู้ แล้วมันก็จะช่วยทำให้ you สามารถโต้ตอบกับคนอื่นด้วยเวลาที่แบบไปเข้าสังคมกับคนอื่นครับ แล้วเดี๋ยวนี้ครับคนก็อ่านหนังสือน้อยลง ถ้าเกิดว่า you สามารถที่จะใช้เวลาอ่านหนังสือประมาณ 1-2 ชั่วโมงต่อวันนะครับ อันเนี้ยมันก็จะทำให้ you ติด top 1%ของประชากรโลกแล้วนะครับ พอมีความรู้ใน topic อะไรบางอย่างครับ มันก็จะทำให้ you มั่นใจแล้วก็กล้าพูดกล้าแสดงออกในสิ่งสิ่งนั้นที่ you มีความคิดเห็น เคล็ดลับง่ายๆ ถ้าเกิดว่าหนังสือมันทำให้เพื่อนๆกลัวนะครับพลก็แนะนำให้เพื่อนๆ เริ่มจากการอ่านหนังสือในสิ่งที่ตัวเองสนใจก่อน แล้วค่อยๆ progress ไปหนังสือที่มันยากขึ้น มากกว่าเดิมตอนที่ you อ่านเร็วขึ้น แล้วก็อ่านแล้วก็รู้สึกมีความเข้าใจมากขึ้นครับ และเมื่อกี้ก็เป็น 4 วิธีที่จะช่วยให้เพื่อนๆ มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะครับ ฝากกดไลค์ แชร์ แล้วก็ subscribe ด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ